ครับสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมวันนี้นะฮะเซลล์ต้นจะพาทุกๆท่านมาดูรถยนต์รุ่นหนึ่งที่ต้องเรียกได้ว่าหลายๆท่านอยากได้มากสำหรับใครที่นะสนใจตัวยกสูงไม่อยากได้ราคาแพงมากเหมือนตัวท็อปนี่เลยคันวันนี้ 927,000 บาทไม่แพงมาก <laughs> เกือบจะล้านแล้ว <laughs> นะแต่ต้องบอกว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ให้สเปคมาแบบดีเลยนะไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันการลื่นไถลต่างๆเบาะหนังแอร์แถวหลัง เกรด Z ครับวันนี้นะรถมีให้เลือกทั้งหมด5สีขาวดำบรอนซ์เงินเทาส้มนะครับก็คือเทาแลมโบในวันนี้ที่ต้นเซลต้นจะพาไปดูไปเดี๋ยวเราไปดูกันต้องบอกว่าคันนี้เปลี่ยนใส่แม็ก20ด้วยนะเอาใจสายแม็กใหญ่ๆสวยๆกันเลยทีเดียวไปครับนี่เลย ชีวิตเทาๆจะมัวมานั่งเหงาได้ยังไงนี่ <laughs> หนึ่งคำคม <laughs> นะคุณผู้ชมนี่สวยงามนะครับต้องบอกว่าเป็นความชอบแล้วกันนะฮะว่าใครชอบสีแบบไหนคุณผู้ชมเดี๋ยวพาดูอะไร เห็นมุมนี้ไหมเมื่อกี้แบบสีมันจะมืดๆนิดนึงตอนแดดไม่ออกเนี่ยแต่พอออกแดดครับ สีเทามันเปลี่ยนไป เห็นไหมมันจะสว่างขึ้นคือต้องบอกว่าสีเทาแลมโบอ่ะเนี่ยเห็นไหมพอดูข้างๆตรงนี้ เหมือนรถเป็นอีกสีหนึ่งพอไม่โดนแดดแต่พอโดนแดดปุ๊บ ความสว่างเหมือนอันนี้มาใส่นมนะฮะต้องบอกว่าสีเทาแลมโบนะฮะคุณผู้ชมถ้าจะให้ถ่ายรูปกันแล้วแบบ ให้มองเห็นเหมือนตาเปล่าแบบนี้ มันค่อนข้างที่จะแบบบางทีบางคนบอกเอ้ยพี่ทำไมอีกคนนึงถ่ายรูปมาอีกสีนึงอีกคนนึงถ่ายรูปมาอีกสีนึงบอกว่าสีเทาแลมโบเนี่ยเป็นสีที่ถ่ายรูปยากมากๆถ้าถ่ายออกแดดนะสีจะเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมแต่ถ้าอยู่ในร่มสีจะเป็นอีกสีนึงเลย ฉะนั้นนะครับถ้าใครยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะซื้อสีเจ้าเทาแลมโบหรือเปล่าเพราะว่าดูจากรูปแล้วสีมันไม่ค่อยคล้ายกันเลยในแต่ละรูปแนะนำให้มาดูตัวจริงนะครับเนี่ยออกแดดแล้วสีนี้เลย อันนี้อยู่ในร่ม สี two-tone จริงปะ <laughs> นะสำหรับไฟหน้านะครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นโปรเจคเตอร์ LED ลำแสงสีขาวกระจังหน้าดูฮะด้านบนสีเทาด้านล่างโครเมียมนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนไฟตัดหมอก LED อยู่ด้านล่างนะครับแบบนี้นะฮะนี่ส่วนด้านข้างนะคันนี้นะต้องบอกว่าลูกค้าอยากได้ในสไตล์แบบ SUV หรูๆนะครับ SUV หรูๆก็จัดใส่แม็กเรียบร้อยนะฮะคันนี้นะถ้าเดิมๆโรงงานนะฮะคุณผู้ชมท่านจะได้เป็นแม็กขอบ18นิ้วยาง265 60แต่คันนี้ลูกค้าบอกว่าผมอยากได้แม็ก20นะครับเน้นโชว์แม็กสวยๆนะก็นี่เลยนะครับแม็คLensoขอบ20นิ้วนะครับยาง265 50ขอบ20นะครับซึ่งตัวยางเนี่ย ความหนาของแก้มยางอาจจะไม่ได้เท่า 265/60 ของขอบ 18 นะ แต่ล้อแม็กเขาใหญ่ ฉะนั้นการดึงความสูงก็จะใกล้เคียงกันนะครับคุณผู้ชม อันนี้ไม่ได้มีการโหลด ไม่ได้มีการลองก้อนยกเพื่อให้รถสูงขึ้นหรือต่ำลงแต่อย่างใด เป็นสเปคเดิมๆแล้วจัดล้อแม็กใส่เข้าไปนะครับน็อตน้ำเงินนะครับ ปิดดุมตรงกลางไทเทปั๊มเด็กแดงนะครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวต้องมีติดฟิล์มอีกนะครับ เดี๋ยวต้องมีติดฟิล์มอีก อันนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มเราแค่ไปใส่ล้อแม็กให้ลูกค้าก่อนนะครับ บันไดข้างนะครับแบบนี้นะ มีมาจากโรงงานนะครับ เรียบร้อยแล้ว กระจกมองข้างด้านบนเป็นสีเทานะครับ มีไฟเลี้ยวนี่ แล้วก็ตัวปัดน้ำฝนมีตัวฉีดอยู่ตรงก้านปัดนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมเรียบร้อย นะฮะ นี่สำหรับภาพลักษณ์ภายนอกของเจ้าเกรดตัว Z เวลาใส่ล้อแม็กขอบ 20 นิ้วก็จะออกมาหน้าตาโดดเด่นประมาณนี้นะครับ แม็กพวกนี้จะเป็นอะไรอย่างหนึ่งที่ใส่แล้วไม่ค่อยเบื่อ นะครับ เพราะว่าลายเขาจะแบบค่อนข้างเป็นอมตะนิดนึง ไฟท้ายไฟเบรกนะครับ รุ่นนี้เป็น LED นะครับ แล้วดูเส้นข้างๆนะครับ จะเป็นสีดำเป็นสีเทานะครับ นี่ไฟเบรกสีแดงนะครับ เป็น LED ส่วนหลอดไฟเลี้ยวกับหลอดไฟถอยเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ กันชนท้ายนะฮะคุณผู้ชมเป็นกันชนท้าย 2 สเต็ปนะครับผมเป็นกันชนท้าย built-in มาจากโรงงาน เหยียบก้าวที่ 1ก้าวที่ 2 ข้ามขึ้นไปในกระบะนะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งาน แล้วก็ ตัวมือเปิดท้ายนะครับ เป็นกล้อง built-in มาให้จากโรงงานนะครับ เป็นชุบโครเมียม เรียบร้อย นะ สำหรับการใช้งานนี้ต้องครบครันแน่นอนนี่เดี๋ยวพามองมุมข้างๆ มุมนี้ เป็นไงฮะสวยไหม ก็จะดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะสำหรับแม็กขอบ 20 นะครับคุณผู้ชม เพราะว่าล้อแม็กมันดูเพียวดูก้านวงล้อใหญ่ดี นี่ครับ ส่วนภายในนะฮะด้านหลังนะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังบุนุ่มนะครับ หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยนะครับ มีแอร์แถวหลังนะครับ มีช่องเสียบ USB อยู่ด้านบนแล้วก็ดูลายเบาะ สวยงามนะครับ แล้วปัจจุบันนะ ถ้าใครติดตามข่าวนะเขาบอกอีก 120 วัน แต่ตอนนี้น่าจะเหลือไม่ถึงแล้วแหละ ที่เขาจะบังคับใช้ในส่วนของ คาร์ซีทนะครับ มี หลายๆท่านถามว่าจุด ISOFIX นะครับรถอีซูซุมีไหมมีนะ มีทั้งสองฝั่งเลยนะทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ก็คือจุดยึดตัวคาร์ซีทที่มันจะเป็น จุดยึดที่เขาบอกว่าเป็นจุดที่แข็งแรงที่สุด แต่เราก็ต้องซื้อตัวคาร์ซีทที่แบบมี ISOFIX ด้วยนะ มันจะเป็นตัวแท่งเสียบป๊อกล็อกเข้าไปสองฝั่ง แล้ว คือคาร์ซีทมันก็จะอยู่ ประมาณนี้นะครับ ต่อครับด้านหน้า นะครับฟังก์ชันการใช้งานอย่างที่เซลล์ต้นบอกรุ่นนี้เป็นรุ่นหนึ่งที่หลายๆท่านเนี่ยจับตามองเวลาจะซื้อเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาใน4ประตูยกสูง ออปชั่นการใช้งานตัวพับกระจกไฟฟ้าปรับมองข้างไฟฟ้ามีมาเรียบร้อยหมดนะฮะสัญญาณการขโมยรุ่นนี้มีมานะครับ ระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรีรุ่นนี้มาให้แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวระบบเฉพาะของเกียร์ออโต้ก็คือระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัตินะฮะที่ช่วยลดมลพิษนะครับในอากาศหรือช่วยประหยัดน้ำมันตอนนี้น้ำมันแพง นะครับ นี่เบาะหนังด้านหน้านะครับคู่หน้าเป็นวัสดุคูลแม็กนะครับที่จะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนแล้ววัสดุของตัวเบาะเนี่ยทำให้เบาะเย็นกว่าเบาะหนังปกติทั่วๆไป นะครับตัวเบาะเลื่อนหน้าถอยหลังยกสูงต่ำปรับเอนได้หมดนะครับ พวงมาลัยนะครับด้านขวาตรงนี้นะครับเป็นฟังก์ชันในเรื่องของ Cruise Control หรือตัวล็อกความเร็วนะครับเอาไว้เดินทางไกลเวลาเหยียบคันเร่งไม่เมื่อยนะฮะใช้ตัวนี้ช่วยได้ ตัวนี้นะครับเป็นวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับสำหรับคันนี้ตัว Z แบบนี้นะคุณผู้ชมมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้แต่มีแค่เครื่องยนต์ 1,900 ซีซีเท่านั้นนะครับ หน้าจอเครื่องเล่นครับแสดงผลอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับมาพร้อมกล้องมองถอยหลังเมื่อกี้ผมลืมบอกเกียร์ออโต้รุ่นนี้สามารถเข้าโหมดเกียร์ธรรมดาได้นะครับใช้ได้ 2 ระบบเลย นะครับนี่บุนุ่มหุ้มหนังแผงคอนโซลมาเรียบร้อยหมดด้านบนเป็นวัสดุสีขาวเทานะครับมีกล่องใส่แว่นตานะครับที่บังแดดก็มีไฟมีกระจกทั้ง2ฝั่งซ้ายขวา กุญแจรีโมทนะครับลักษณะแบบนี้นะครับรุ่นนี้ยังไม่ปุ่มสตาร์ทนะ ปุ่มสตาร์ทต้องเป็นตัว ZP นะฮะคุณผู้ชม นะครับประมาณนี้เลย นะก็สวยๆงามๆมีหนึ่งคันสำหรับใครที่ ชอบสไตล์โชว์ล้อแม็กใหญ่ๆก็ 20 นี่แหละครับน่าจะตอบโจทย์ที่สุดแล้วเพราะ 18 ก็ ก้านยังไม่ยาวเท่าไหร่นะฮะ พูดเหมือนทุเรียนเลยไหม <laughs> นะคุณผู้ชมอ่ะโอเคผมก็ถ้าใครสนใจนะครับคุณผู้ชมก็ดาวเริ่มต้นตั้งแต่ 45,000 ขึ้นไปละกัน นะครับส่วนเรื่องล้อแม็กมาคุยกันได้อยากได้แบบไหนยังไงนะยินดีให้คำปรึกษาครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ